มาแล้วมาแล้วกับ REDMI Note 14 5G ปังทุกช็อตไปทุก AI กล้อง AI 108 ล้านด้วยความทนทานรอบด้าน กล้อง 108 ล้าน พร้อมกับระบบกันสั่น OIS มี fast charge 45 วัตต์ พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,110 มิลลิแอมป์มีพร้อมระบบ CPU Processor MediaTek Dimensity 7025 Ultra แล้วมันมีระบบการป้องกันหน้าจอระดับ Corning Gorilla Glass 5 พร้อมด้วยระบบ Refresh Rate จอถนอมสายตา 120 เฮิรตซ์แล้วมีระดับ IP กันฝุ่นกันน้ำระดับ 64 เป็นกล้องระดับเรือธง มือถือไม่ถึงหมื่น พร้อมด้วยเลนส์108 ล้าน กล้อง 3 ตัวคุณภาพเหนือระดับ เช่น กล้อง 108 ล้านพิกเซล กล้อง 8 ล้าน เลนส์วางพิเศษ กล้อง 2 ล้าน มาโคร โดยการถ่ายละเอียดภาพคุณภาพสูง คมชัดทุกรายละเอียด แม้ซูมไกลๆ REDMI Note 14 5G มาพร้อมกับระบบฟีเจอร์ OIS และ EIS ได้ทุกเหตุการณ์เคลื่อนไหว การซูมจะมี 3 ระดับการซูม สามารถถ่ายภาพในยามค่ำคืน โดยมีแสงน้อยที่น้อยมาก คุณภาพที่สมบูรณ์และประสิทธิภาพเหนือระดับ แล้วมาพร้อมกับระบบกล้องหน้า 20 ล้านพิกเซลเผยตัวตนแบบ เท่านั้นยังไม่พอยังมีระบบขับเคลื่อนด้วย AI เพื่อให้เป็นไปได้มากขึ้น เช่น AI ลบวัตถุต่างๆ AI เปลี่ยนสีท้องฟ้า และก็มีระบบ Engine ช่วยให้เปิดกล้องได้รวดเร็วยิ่งขึ้น พร้อมความทนทานรอบด้าน กันน้ำระดับ IP64 อยู่แล้วถ้ามันเป็นระดับ IP68 คงจะดีมากกว่านี้ และก็มีโหมดกันน้ำกระเซ็น ถ้าใครเล่นในวันสงกรานต์ตอนนี้จะเหมาะมากๆเลย พร้อมกับการควบคุมสัมผัสขนาดนิ้วเปียก นิ้วเปียกหรือไม่ ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป เพราะมันเป็นระดับ Corning Gorilla Glass 5 แข็งแรงทนทาน ต่อรอยขีดข่วน และโครงสร้างภายในแข็งแรงมากยิ่งขึ้น มั่นใจได้ถึงการป้องกัน ดีไซน์สว่างสดใส มีตัวเลือก 3 สี เช่น Lavender Purple Coral Green และ Midnight Black เป็นมือถือที่กระทัดรัดและน้ำหนักเบา สัมผัสด้วยความเพรียวบางของมัน หน้าจอจะมีความหนา 7.99 มิลลิเมตรน้ำหนัก 190 กรัม จับกระชับมือดี ประสิทธิภาพเหนือระดับ มีระดับโปรเซสเซอร์ 5G 6 นาโนเมตร 2.5 GHz ด้วยความเร็ว CPU สูงสุด แบตเตอรี่พร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,110 มิลลิแอมป์ต่ออายุการใช้งานยาวนาน ประมาณ 57 นาที เต็ม 100% ณ ตอนแรกนะครับ ยังมีความทนทานยาวนานถึง 4 ปี ทั้งระบบชาร์จอย่างชาญฉลาด เพื่อให้แบตเตอรี่มีอายุยืนยาวได้มากยิ่งขึ้น ชาร์จเร็วกำลังไฟต่ำ เปิดเครื่องภายในไม่กี่วินาที โดย REDMI Note 14 Series จะมีระบบ Google Gemini เข้ามาเสริม ในการสร้างผลงานภาพ แล้วมันก็ต่อด้วยจอแสดงผลระดับเรือธง หน้าจอ AMOLED โดดเด่นหน้าจอ ที่เป็นมิตรกับดวงตาพร้อมกับอัตรา refresh rate สูง 120 เฮิรตซ์ REDMI Note 14 5G มีหน้าจอ LED ขนาดใหญ่ 6.7 นิ้ว ที่อัปเกรดมากขึ้นอีกขั้น พร้อมกับความสว่างสูงสุด ในการถนอมสายตา และความลึกของสี 8 บิต และมีสีสันที่มีชีวิตชีวา ความละเอียด 2,400 คูณ 1,080 ความไวในการตอบสนองสัมผัส 2,160 เฮิรตซ์ และมีความสว่างสูงสุด 2,100 นิต ความสว่างขึ้นและชัดขึ้น สั่งซื้อได้แล้ว โดย Redmi Note 14 5G